I need you, brother. Sensei, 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 please.
Courage, Bob. Courage.
That's it. Courage. Yeah. Yes. Thank you. Hey. Thank you, Sensei. Thank you, Sensei. Thank you. God damn it! Viva la revolution!
หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อความหวาดระแวงกัดกินความรักมรดกทางอารมณ์ที่ถูกส่งต่อ หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่าครับคือภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ PaulThomasAnderson ที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ฉากแอคชั่นและการไล่ล่านี่ไม่ใช่แค่หนังที่พูดถึงการเมืองระดับชาติแต่กำลังพูดถึงความพังทลายของจิตวิญญาณ ที่เกิดขึ้นในบ้านเราเอง ลองถามตัวเองดูว่าเราเคยรู้สึกเหมือนถูกกระชากออกจากความจริงบ้างไหมเราเคยต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวงที่ไม่เคยมีวันพัก เหมือนเรากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นตลอดเวลา วิดีโอนี้เราจะนำพาคุณไปสู่การเดินทางเพื่อค้นหาว่าความล้มเหลวในอุดมการณ์ของคนรุ่นก่อนได้กลายเป็นบาดแผลทางอารมณ์ที่ถูกส่งต่อมายังคนรุ่นใหม่ได้อย่างไรและความรักเท่านั้นคืออาวุธเดียวที่เรายังเหลืออยู่ในการต่อสู้กับความบ้าครั้งนี้
Rise and shine.
<clears throat> Bat an eyelash.
Good morning.
There are no hands on the clock.
Why?
Because they're not needed.
What time is it?
You know, I don't remember that part. All right, let's just not nitpick over the passwords.
เสียงสะท้อนของความกลัวในจิตใจ เรามาเริ่มที่สิ่งที่ทำให้เราอินที่สุดนั่นคือเสียงและจังหวะ ผู้กำกับใช้ดนตรีของจอห์นนี่กรีนวูดในการสร้างความรู้สึกรวมที่บีบคั้น ดนตรีที่มีความไม่ลงรอยไม่ได้บรรเลงเพื่อความไพเราะแต่มันคือเสียงที่กำลังจำลองความรู้สึกของบ๊อบ ที่ต้องตื่นอยู่ตลอดเวลามันกระตุ้นให้เราเกิดความรู้สึกตื่นตระหนกโดยที่เราไม่รู้ตัว บ๊อบนั้นไม่ได้แค่กลัวครับแต่เขากำลังเผชิญกับภาวะ Hypervigilance การตื่นตัวและเฝ้าระวังภัยเกินปกติซึ่งเป็นอาการหลักของ PTSD ดนตรีที่ตึงเครียดของกรีนวูดนั้นกำลังจำลองความรู้สึกของคอร์ติซอลที่ถูกหลั่งออกมาจากร่างกายของบ๊อบอย่างต่อเนื่อง แต่ทำไมครับดนตรีจึงมีผลกับอารมณ์เราได้ถึงขนาดนั้น นี่คือปรากฏการณ์ทางประสาทวิทยาโดยตรงครับสมองของเราตอบสนองต่อเสียงที่รุนแรงและคาดเดาไม่ได้ทันทีครับเสียงที่มีจังหวะไม่สม่ำเสมอหรือเสียงที่ใช้ความถี่สูงและไม่ลงรอยนั้นจะส่งสัญญาณตรงไปยังอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์กลางของการประมวลผลความกลัวในสมองของเราทันที ในความเป็นจริงนั้นเสียงที่ก่อให้เกิดความกลัวมักเป็นเสียงที่ขาดหายหรือคาดเดาไม่ได้ครับ เช่นเสียงฝีเท้าที่ดังแผ่วเบาหรือเสียงดังโครมครามกระทันหันกรีนวูดนั้นใช้หลักการนี้โดยการสร้างดนตรีที่ไม่เคยให้ความรู้สึกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีเลยแม้แต่วินาทีเดียว เขาทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเรื้อรังเหมือนกับว่าเราเองถูกไล่ล่าอยู่ด้วยจริงๆ จังหวะการตัดต่อที่รวดเร็วและกระชับในฉากแอคชั่นคือการบังคับให้เราอยู่กับปัจจุบันแห่งความหวาดระแวงไม่ให้มีเวลาคิดถึงอดีตหรืออนาคตนี่คือการทำความเข้าใจจิตวิทยาของผู้ถูกล่าที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยสัญชาตญาณเท่านั้นมันคือการที่หนังบังคับให้เราอินกับความกลัวทางชีววิทยาของตัวเราเอง
Now it's not a revolution. The message is clear.
I'll be seeing you very soon.
Not if I see you first.
เมื่อการหัวเราะคือทางรอดเดียว นี่คืออาวุธที่อันตรายที่สุดของหนังครับนั่นคืออารมณ์ขันที่มืดมิดและไร้สาระ ความตลกในหนังเรื่องนี้สอดคล้องกับทฤษฎีการปลดปล่อยของฟรอยด์มันคือกลไกการป้องกันตัวทางอารมณ์ของเราเองครับ เมื่อความจริงของการเมืองโหดร้ายเกินกว่าจะรับไหวการหัวเราะให้กับความบ้าคลั่งของมันก็คือวิธีการที่เราจะระบายความเครียดออกไปได้ครับ พันเอกล็อกจอจึงไม่ใช่แค่ปีศาจแต่เป็นกระจกสะท้อนความบ้าคลั่งของอำนาจที่ไร้เหตุผลที่ถูกทำให้กลายเป็นตัวตลกการเยาะเย้ยอำนาจที่สุดโต่งนั้นคือการดึงพลังอำนาจที่น่ากลัวนั้นกลับมาคืนสู่มือของผู้ชมครับ ผู้กำกับถามกับเราว่าเมื่อสังคมบ้าไปแล้วเราจะเลือกบ้าตามหรือจะเลือกหัวเราะเยาะมัน สำหรับดูแล้วอินแล้วคำตอบคือเราต้องหัวเราะครับเพื่อที่จะยังรักษาสติเอาไว้ได้ แต่คำถามที่ผมมีก็คือทำไมเสียงหัวเราะเนี่ยถึงเป็นสิ่งที่ช่วยเราจากความบ้าคลั่งนั้นได้จริง เรามาลองดูกันครับ ในทางจิตวิทยานั้นอารมณ์ขันทำหน้าที่เป็นการเปลี่ยนมุมมองความคิดเมื่อเราเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความกลัวสมองจะมองว่าเป็นภัยคุกคามทันทีแต่เมื่อเราหัวเราะนะครับสมองจะถูกบังคับให้จัดกรอบใหม่และเปลี่ยนภัยคุกคามนั้นให้กลายเป็นความไร้สาระโดยอัตโนมัติ การทำเช่นนี้ช่วยสร้างระยะห่างทางจิตใจจากความกลัวนั่นเอง การหัวเราะนั้นเป็นการกระทำทางกายภาพที่ทรงพลังครับมันช่วยลดระดับของคอร์ติซอลและเพิ่มการหลั่งเอนโดรฟินในสมองนี่คือการเยียวยาตัวเองแบบชีวภาพที่เกิดขึ้นทันทีครับในโลกความเป็นจริงเนี่ย คุณลองนึกถึงสถานการณ์ที่การเมืองนั้นเต็มไปด้วยความขัดแย้งความไม่แน่นอนหรือผู้นำที่ทำเรื่องไร้สาระการที่เราสร้างมีมขึ้นมาเนี่ยหรืออารมณ์ขันแบบ dark comedy เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ความบันเทิงนะครับแต่ว่ามันคือกลไกป้องกันตัวรวมหมู่ที่เราใช้เพื่อรับมือกับความเครียดและความรู้สึกว่าโลกใบนี้มันบ้าไปแล้ว ดังนั้นนะครับผมทุกครั้งที่เราหัวเราะให้กับความบ้าคลั่งของล็อกจอเนี่ยหรือสถานการณ์ทางการเมืองที่ไร้เหตุผลในชีวิตจริงก็ตามเนี่ยเราไม่ได้กำลังยอมจำนนครับแต่เรากำลังช่วงชิงพื้นที่ทางจิตใจของเรากลับคืนมา นี่คือการประกาศอิสรภาพทางอารมณ์ที่บอกกับเราว่าฉันอาจจะควบคุมความโกลาหลภายนอกไม่ได้แต่ฉันควบคุมกริยาของฉันได้
Willa! Willa! It's your dad, Willa. I need to find my daughter. You understand that? Me and Willa's mom used to run around and do some real bad.
My dad told me she was a hero.
Willa!
วิกฤตของคนรุ่นพ่อแม่และการส่งต่อบาดแผล เมื่ออุดมการณ์พ่ายแพ้ต่อความรัก เรามาถึงหัวใจของเรื่องครับคือการเป็นพ่อเนี่ยสำคัญกว่าการเป็นวีรบุรุษหรือไม่บ๊อบเฟอร์กูสันคือตัวแทนของคนรุ่นที่เคยเชื่อในความยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงโลกแต่เมื่อทุกอย่างล้มเหลวครับ เขาถูกบังคับให้ต้องกลับมาให้ความสำคัญกับความต้องการขั้นพื้นฐานที่สุดของมนุษย์นั่นคือความรักและความปลอดภัยของลูกสาว ทำไมคนรุ่นนั้นถึงมีความเชื่อเรื่องความยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงโลกได้ เพราะพวกเขาอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยอุดมการณ์เชิงบวกครับ และความรู้สึกถึงอำนาจทางการเมือง พวกเขาโตมาในยุคหลังสงครามที่เชื่อว่าการกระทำของปัจเจกชนนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคมได้ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดทางจิตวิทยาที่ว่าด้วยความรู้สึกถึงพลังอำนาจส่วนบุคคล มันอยู่ในระดับสูง พวกเขาเชื่อว่าเราคือผู้กำหนดอนาคต และการเข้าร่วมขบวนการขนาดใหญ่ทำให้พวกเขารู้สึกมีตัวตนและมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าชีวิตส่วนตัว แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปครับและอุดมการณ์เหล่านั้นก็ถูกรัฐบาลปราบปราม ความเชื่อในพลังที่จะเปลี่ยนโลกก็พังทลายลง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของบ๊อบนั่นเอง การที่บ๊อบยอมลดตัวเองจากนักปฏิวัติหัวรุนแรงมาเป็นพ่อผู้ระหวาดระแวง และเปราะบางคือการกระทำที่กล้าหาญที่สุดในเรื่องนี้ครับ เขายอมรับความล้มเหลวของตัวเองเพื่อให้ลูกได้มีอนาคตที่มั่นคง ทำไมการตัดสินใจของบ๊อบถึงเรียกว่ากล้าหาญครับ เรามามองย้อนกันนิดหนึ่งนะครับว่าในเชิงจิตวิทยาเนี่ยมันมีคำอธิบายว่าอย่างไร ความกล้าหาญของบ๊อบเนี่ยไม่ใช่การจับอาวุธครับ แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงเชิงอัตตา นั่นคืออะไรครับผม คือการยอมรับความเปราะบาง การเป็นนักปฏิวัติคือการใส่หน้ากากของความแข็งแกร่งครับ แต่การเป็นพ่อผู้หวาดระแวงเนี่ยมันคือการถอดหน้ากากนั้นออก และเปิดเผยความอ่อนแอที่แท้จริงของตัวเองออกมา ซึ่งในทางจิตวิทยานั้น การแสดงความเปราะบางในลักษณะนี้ คือความกล้าหาญทางอารมณ์ที่เหนือกว่าการแสดงความเข้มแข็งใดๆทั้งสิ้น ต่อมาคือการเปลี่ยนอัตลักษณ์ครับ บ๊อบนั้นต้องละทิ้งอัตลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ของการเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้มาเป็นอัตลักษณ์ที่เรียบง่ายและธรรมดาครับ นั่นคือพ่อคนหนึ่งที่มีหน้าที่ที่ต้องปกป้องลูกสาว นี่คือการเลือกความสัมพันธ์ส่วนตัวให้เหนือกว่าการยอมรับทางสังคม ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างมหาศาล นี่คือข้อคิดที่กระทบใจคนดูอย่างผมมากนะครับ สุดท้ายแล้วความล้มเหลวทางอุดมการณ์ใดๆก็ตามเนี่ย มันเทียบไม่ได้กับความล้มเหลวในการดูแลคนที่เรารักเลยครับ ความรักจึงกลายเป็นป้อมปราการสุดท้ายจากโลกภายนอกที่บ้าคลั่ง บทเรียนจากบ๊อบเนี่ยคือการเยียวยาครับ ไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงโลก แต่มาจากการที่เรากล้าที่จะรักอย่างเปราะบาง และให้ความสำคัญกับความต้องการทางอารมณ์ขั้นพื้นฐานที่สุดของเราเอง นั่นคือการต่อสู้ที่แท้จริง และเป็นส่วนตัวที่สุดที่ทุกคนต้องเจอในชีวิตครับ
Ask for this. That's just how the cards were rolled out for me.
It's not cards. You don't roll cards. It's dice.
Dad, what is wrong with you?
You're right. Let's go. I wanted to protect you from all your mom's stuff, from all my stuff, even though I know that's impossible.
บาดแผลที่คนรุ่นใหม่ต้องแบก วิลล่าคือศูนย์กลางของบาดแผลที่ถูกส่งต่อ เธอต้องแบกรับความขัดแย้งที่พ่อแม่สร้างไว้ โดยที่เธอไม่ได้เลือก ความจริงที่ว่าบ๊อบไม่ใช่พ่อแท้ๆของเธอ และพ่อแท้ๆอาจเป็นศัตรูทางอุดมการณ์คือการตั้งคำถามที่โหดร้ายที่สุดเลยนะครับ เราจะสามารถเป็นอิสระจากสิ่งที่ถูกกำหนดมาในสายเลือดได้หรือไม่ ซึ่งในเชิงจิตวิทยานะครับคำตอบคือทำได้ครับ แต่ต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการสร้างความแตกต่างตามแนวคิดของเมรี่บอเอินครับ ทฤษฎีนี้อธิบายว่าอะไรครับ เขาอธิบายว่าการเติบโตทางอารมณ์ที่แท้จริง คือการแยกตัวออกจากปฏิกิริยาทางอารมณ์ของครอบครัวครับ มันคืออะไร มันคือการที่คุณเนี่ยสามารถมีความคิด ความเชื่อ และการตัดสินใจที่เป็นของคุณเองได้อย่างชัดเจน โดยที่ไม่ถูกครอบงำใดๆ ทั้งด้วยความเครียด ความวิตกกังวล หรือความคาดหวังของคนรุ่นพ่อแม่ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วนั้น คุณไม่ได้ตัดขาดทางความสัมพันธ์ แต่คุณสามารถรับฟังความเจ็บปวดหรือความเชื่อของพ่อแม่ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้สึกเชื่อ หรือทำตามความคาดหวังนั้น นี่คือการทำลายห่วงโซ่อารมณ์ที่ส่งต่อบาดแผลมา แนวทางที่ทำได้จริงๆเนี่ยสำหรับผู้ชมนะผมก็คือ คนเนี่ยที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับคือต้องตระหนักรู้และตั้งขอบเขตให้ชัดเจนซะก่อนครับ การตระหนักรู้ก็คือระบุให้เรารู้ว่าความเครียดเนี่ยเป็นของฉันหรือเป็นมรดกที่ฉันได้รับมากันแน่ 2ครับผมการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ฝึกการตั้งขอบเขตทางอารมณ์เช่นเมื่อพ่อแม่เริ่มพูดเรื่องที่สร้างความขัดแย้ง เราสามารถตอบอย่างสุภาพได้ว่า หนูหรือผมเนี่ยเข้าใจมุมมองนั้นแต่ตอนเนี้ยขอเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นแทนก่อนได้หรือเปล่าการทำเช่นนี้นะครับมันคือการที่เราสามารถควบคุมพื้นที่ทางอารมณ์ของตัวเองได้ ซึ่งวิลล่าเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ตามหาพ่อเท่านั้นแต่เธอกำลังตามหาตัวตนที่เป็นอิสระด้วย ตัวตนที่เป็นอิสระเนี่ยในเชิงจิตวิทยาแล้วมันคือการที่คนคนนั้นเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมชีวิตตัวเองได้อย่างเต็มที่ พวกเขาไม่ได้แค่ตอบสนองต่อโลกแต่เป็นผู้กระทำที่เลือกทางเดินของตัวเองโดยมีค่านิยมภายในเป็นตัวนำครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยอิทธิพลจากโซเชียลมีเดียและอุดมการณ์ที่แบ่งเป็นขั้วการมีตัวตนที่เป็นอิสระคือภูมิคุ้มกันชั้นเยี่ยมที่ช่วยให้เราไม่ถูกลากไปตามกระแสของความเกลียดชังหรือการตัดสินใจตามความกลัวของคนอื่น การตัดสินใจของวิลล่าในฉากสุดท้ายคือการประกาศความเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่าคือคำเตือนถึงคนรุ่นพ่อแม่ว่าความล้มเหลวของพวกเขาเนี่ยไม่ได้จบลงที่ตัวคุณแต่ถูกส่งต่อเป็นภาระทางอารมณ์ให้กับลูกหลานของคุณ
Now what I'm doing here is I'm creating a closed circuit. Very important to keep your cap shunted like this so you don't accidentally detonate your charge.
การตัดสินใจที่จะรักและก้าวเดินต่อไปครับ เราเดินมาถึงบทสรุปของความโกลาหลทั้งหมดนี้ ผู้กำกับไม่ได้ให้คำตอบว่าใครชนะในสงครามวัฒนธรรมนี้นะครับ แต่เขาให้ทางออกในระดับปัจเจกชนครับ การตัดสินใจของวิลล่าในฉากสุดท้ายเนี่ยคือการกระทำที่กล้าหาญที่สุด เธอเลือกที่จะปฏิเสธการถูกกำหนดด้วยสายเลือดและอุดมการณ์ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่าครับคือการบอกเราว่าสงครามภายนอกอาจไม่มีวันจบครับแต่สงครามภายในของเราสามารถจบลงได้ด้วยการที่เรากล้าที่จะรักอย่างเปราะบาง และกล้าที่จะเป็นอิสระจากบาดแผลของอดีต นี่คือการเดินทางเพื่อค้นหาความเป็นมนุษย์ในโลกที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและนี่คือสิ่งที่ทำให้เราดูแล้วอินได้อย่างแท้จริง
Dad, what is wrong with you?
You're right. Let's go. I got a tunnel.
Paul, what's going on?
I need a weapon, man. All you got is goddamn nunchucks here. You know where I can get a gun?
I wanted to protect you.
ยินดีด้วยครับเพื่อนๆ คุณได้ฟังมาถึงท้ายคลิปของเราอีกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจไป ยังมีคอนเทนต์อีกมากมายเลยที่เราจะมาแชร์ความคิดกันอีก สุดท้ายนี้นะครับก็คงต้องกล่าวลาและก็ขอบคุณ ในคลิปเนี้ยผมหวังว่าคุณจะชอบนะ และถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ช่วยผมสักนิดนะครับ ช่วยผมทำมาหากินนิดนึง ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อมาฟังแนวคิดกับจิตวิทยาที่เราได้จากสิ่งที่เราชอบกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ
Okay, I just want to be polite.
Keep running, jumping the aqueducts, fire hydrants and hazardous smoke alarms on the back of us. But mama, don't cry for me, rap for me, try for me, live for me, breathe for me, sing for me.
Yo, say it. Say it, baby.
Love you, Bob.
Love you too.